วันนี้เป็นวันพระนะคะ พี่พลอยมาถ่าย เดี๋ยวพี่พลอยจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พี่พลอยมาถ่าย มากราบพระประจำหมู่บ้านนะคะ หลวงพ่อวรารักษ์นะคะ หลวงพ่อพุทธวรารักษ์นะคะ พี่พลอยก็มาถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามจังเลย บรรยากาศสวยงามร่มรื่นดีจังเลยค่ะ อุ้ยสงสัยก็ยังไม่มีใครมากวาดเนาะตรงนี้ บรรยากาศสวนนะตอนเย็นๆเขาก็มาเดินกันค่ะ เขาก็มาเดินเห็นพี่พลอยเห็นตอนเย็นๆเขาจะมาเดิน ออกกำลังกายกันที่นี่นะคะ มีพญานาคด้วย มีปลาตัวใหญ่ๆนะคะ สระน้ำนี่มีปลาตัวใหญ่ด้วยพี่พลอยเห็น เอ้ยมีเต่าด้วย <laughs> มีเต่าด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้ซื้ออาหาร ไม่รู้ว่าตอนเราต้องซื้อมาจากข้างนอกหรือเปล่าเนาะอาหาร นี่บรรยากาศนะคะ หมู่บ้านวรารักษ์ค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ พี่พลอยก็เห็นตอนเย็นๆเห็นคนก็เดินออกกำลังกายกันเดินอ้อมสระนะพี่พลอยอยู่ บรรยากาศสวยงามนะคะ พี่พลอยจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ใส่บาตรแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไหว้พระแล้วนะคะ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พี่พลอยก็เลื่อยเปื่อยเลยตอนนี้พูดอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ คิดมากตอนนี้ <laughs> คิดมากเพราะอะไรรู้เปล่าว่าหลงนู่นงานมันเยอะ ทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่หลงบางทีก็ลืม ได้โน่นลืมนี่บางครั้ง บรรยากาศสวยนะคะ นั่งเล่นสบายๆตอนเย็นๆก็จะมีให้เรานั่งเล่นนะคะ สวยงามเดี๋ยวไปเดินทางนู้นนะคะ แต่เขาก็มีกั้นไว้เนาะดี กั้นไว้ไม่ให้พวกเราเดินลงไปกันแต่เขามีสถานที่นั่งเล่นเดี๋ยวเขาจะมีคนมาทำความสะอาด มีคนทำความสะอาดแล้วเราก็มานั่งเล่นสบายๆสงสัยอาหารนี่เราต้องซื้อมาน่ะพี่พลอยว่านี่พี่พลอยเห็นเนี่ยนะมีเต่าด้วยมีน้องเต่าด้วยดูดิ มีน้องเต่านั่นนะมีน้องเต่าด้วย เต่าตัวเล็กๆค่ะนะคะไม่รู้ว่าเขาซื้ออาหารที่ไหนเนาะเดี๋ยว ค่อยไปถามเขาว่าเขาซื้ออาหารที่ไหน ให้อาหารปลาอาหารเต่า โอ้ยดอกไม้ก็สวยจังเลย ดอกไม้ก็สวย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  เขามีดอกไม้ขายด้วยนะคะ FC มีดอกไม้ขายด้วย